สวัสดีครับ FC ช่องครูลำใยพระสมเด็จมาดูคู่ต่อไปครับนี่พี่ปาเกียวกรรมการวันนี้ครับหมายเลข12ไทยแลนด์จับไม้จับมือกันแล้วครับ มาดูการแข่งขันตะกร้อทีมนี้ครับสุดยอดแชมป์3สมัยครับ
เสียบไว้เขาเสียบไว้แล้ว
โอ้พี่ดากี้สวัสดีครับโอ้ไม่ลงแล้ววันนี้ โอ้โหเสียดายครับนี่ดาวบล็อกประจำนะครับแชมป์3สมัยรวดมาแล้วนะครับพี่ดากี้ นี่ครับ วันนี้ไม่ลงครับแต่งตัวหล่อเตรียมออกเต็มที่เลย
มันมามันยังเลยวะ โอเคศูนย์จับพักเขียวนะ เอาศูนย์ ไปไป
โอ้โหลูกนี้พิฆาตจริงๆเลยครับ
ได้เดียวเลย
เอาได้ ถูกต้อง <laughs> กล้องเตรียมรอจับไปเลยหมายเลข1ครับ โอ้โหฝีมือจริงๆ ไม่เคยผิดหวังเลยพี่ดากี้ไปซะแล้วครับ โอ้โห พอครับ กรรมการเสียงไม่ค่อยได้ยินเลย
แค่เดี๋ยวมันหันตักนิดนึงนะ
โอ้โห ถูกมือแล้วได้ไง <laughs> โอ้ยลูกนี้น่ารักมากครับ ส้นไม่ขึ้นครับตักส้นไม่ขึ้น โอ้โห กลับไปก็ได้ครับหน้าเน็ตบล็อกกลับไปออกโอ้ โห ไม่เข้าช่องครับไอ้ลูกเมื่อกี้ลูกโมงสวยเมื่อกี้นะโอ้โห ตุ่มออกจบเลยอ่ะ
ต้มเรียบร้อยเลย
โอ้ยเรียบร้อยครับยังอยู่ยังอยู่ด่วนเลยลุก ไทยแลนด์ครับไม่ใช่ธรรมดานะครับ ระดับทีมชาติทั้งนั้นเลย ไปแล้วโอ้ เสิร์ฟนิ่มๆแล้ว
ช่วงแบบนี้นะป๋านะ
ครับ ไม่ธรรมดาจริง
เนี่ยรอประกบเดียวๆนะครับเดิมพัน120,000เนี่ย
เอาจริงป่ะเอามาโหนี่ครับโอ้สุดยอด
ให้มันท่าประกบคู่มวย
นี่
เดิมพัน120,000นะครับ
ครับผมเดี๋ยวเจอกัน
เตรียมที่จะตาย
คู่เอก
คู่เอก
ชัยภูมิเจอบุรีรัมย์
<laughs> ครับผม
แมตช์หยุดโลก
<laughs> เดี๋ยวแมตช์ดูแมตช์หยุดโลก
ตอนนี้ไอ ต่อ 2-1 อยู่ไอ ราคา 2-1 อยู่
ครับเอามาดูคู่นี้ครับอุ้ยอุ้ยยังอยู่ครับมาหน้าเน็ตบล็อก เรียบร้อย <laughs> โอ้มาแล้วครับมีนักกีฬาเพียบเลยวันนี้ โอ้ออกแรงไปนิดหนึ่งครับ <laughs> เสียดายแรงไปนิดหนึ่งครับ โอ้ตอนนี้ เฮ้ย <laughs> โอ้โอ้เป็นไปได้ยังไงครับ ฟุกจริงๆ <laughs> ฟุกฟุกฟุก ลูกฟุก ผมเรียกลูกฟุก สวยสวย พอๆกันทั้งคู่แล้วคู่นี้ ฝีมือใกล้เคียงกัน ดีแล้วอยู่คนละฝั่ง เราจะเตะเมื่อไหร่คู่แมตช์โลกหยุดโลกอ่ะ
น่าจะพรุ่งนี้เพราะว่าผมไม่
พรุ่งนี้
ผมบอกแล้วพี่มาแต่ก่อนเพื่อน
โอเคเรียบร้อยเกมครับ นี่แชมป์ยังอยู่ครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากครับสวัสดีครับ